มาครับลาบเป็ด กินหลายแซ่บหลายครับ บ่กินละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับโกบอลพาลุยพากินนี่แหละครับ มื้อนี้จะพามากินลาบเป็ดครับ ยามเที่ยงเราอีกแล้วครับ เปลี่ยนจากเนื้อมาเป็นลาบเป็ดเนาะครับ ก่อนอื่นเราดังไฟก่อนเด้อครับผม อืม เราดังไฟครับ ก็มีคนลกขนให้นะครับผม กินเป็ดสามโลครับ ก็บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะครับ เป็ดเนาะ แต่ก็เนื้อหลายครับ อืม นี่ครับผม เฮ็ดแล้วเราก็ไปลนไฟ เราก็มาล้างเนาะครับเนาะ ล้างแล้วเราก็ซอยครับ ซอยหนังผมก็สิเอามันไปทอดนะครับผม ไปทอดเพื่อได้ใส่ลาบนะครับ พอได้ยำกรอบกรอบนิดหนึ่งครับ นี่ซอยไปซอยครับ อืม เนื้อแดงแดงเด้ครับผม สามโลครับผม ได้เนื้อหลายอยู่ครับ เออ นี่ครับ ซอยจนรอรอรอเอาเนื้อเอาหยังออกจากกระดูกเบิดครับ กระดูกเราเอาไปต้มครับผม นี่ผมซามอยู่ผู้หนึ่งซอย ผมก็มานึ่งข้าว ไอ้ ซีกข้าวส่ายข้าวเนาะครับเนาะพี่น้อง ฟ้าวหลายก็บ่ได้ส่ายเนาะครับเนาะ ก็คนเอาใน อั่น หวดเลยครับ อืม ข้าวงามดีครับผม
เขาซื้อ บ่เสียบ่ซื้อ
กินข้าวยามเที่ยงกันครับ นี่ครับผม ไอ้หนังที่เราลอกออกมานะครับผม ก็เอามาซอยครับ ซอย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 เป็นเส้นเส้นครับ เพื่อผมจะได้เอาไปทอดนะครับผม นี่ นี่ผมก็ตั้งแก๊สครับ ทอดใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ เพื่อบ่ให้มันติดกระทะเนาะครับเนาะ เพราะว่าในบ่ต้องใส่หลายนะครับ เพราะว่าในหนังมันก็มีน้ำมันอยู่นะครับ นี่ ก็คนคนคนไปครับผม ยามเที่ยงเฮ็ดไปนำ กลิ่นหอมตำดังไปนำครับ หิวเลยครับผม นี่เนื้อเราอีกส่วนหนึ่ง เนื้อเราก็มาซอยครับ ซอยซอยซอย ผมก็กลับไปเบิ่งใหม่ครับ ว่าสุกว่าไหม้หรือยังครับ อืม พอนี้แล้วเราซอยเนื้อแล้วเราก็เอามารวนครับผม เพื่อมันเป็นเนื้อเป็ดเนาะ เราต้อง ถ้าเราสิลาบเราก็ต้องลาบสุกอย่างเดียวนะครับ ลาบดิบบ่ได้นะครับ อืม รวนไปก็สุกหอมครับ พอสุกแล้วเราก็เตรียมเครื่องปรุงครับ เตรียมผัก เตรียมเครื่องปรุงนะครับผม เออ
จนแมทเบิดไปกู
ซอย แล้วก็เอาเนื้อที่เราใส่กับหนังที่เราทอดมาเทใส่กันครับ แล้วก็ปรุงครับ ไปใส่บักพริกครับผม ไผมักเผ็ด ใส่ขาดบ่ได้ก็คือบักข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่คือกลิ่นหอมครับ ใส่แล้วกลิ่นหอมครับผม อืม ผงชูรสครับ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับผม น้ำปลาเล็กน้อยครับ ไผบ่มักเค็ม นี่ครับ ใส่ผักลงไป แล้วก็คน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 ครับผม ตามด้วยเลือดเป็ดครับผม เลือดเป็ดนี่คือเลือดสุกเด้อครับเด้อ คือลวกกับน้ำต้มแล้วนะครับผม นี่คือเลือดสุกเด้อครับเด้อ บ่แม่นเลือดดิบเด้อพี่น้อง นี่สีสันก็น่ากินขึ้นนะครับผม อืม แซ่บครับ นี่ซิมไปนำแซ่บครับผม นี่ก็ใส่กระเทียมดองพร้อมครับ เพื่อความหวานๆนิดนึงนะครับผม หวานกระเทียมดองนะครับบ่แม่นหวานน้ำตาลครับผม นี่ ผม ถึงเวลาซิมครับ นี่
มาครับลาบเป็ด กินหลายแซ่บหลายครับ
โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง โอเคครับผม จัดจานครับ นี่ก็มีต้มนำครับ โอ้ ว่าผมมันได้ถ่ายต้ม ผมก็ลืมถ่ายต้มเนาะพี่เนาะ นี่ กินนำหมู่นำเพื่อนร่วมงานครับ กินหลายแซ่บหลายครับ อืม มีบักแตงนิดนึงครับ ขาดบ่ได้คือบักแตงครับ กินแกล้ม ต้มก็ไปเปื่อยครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาชมครับผม